Den legger jo ikke så høyt da, dessverre.
Så det er ikke middagen vår.
สวัสดีค่ะ พบกันอีกคลิปนะคะ กับช่อง Panita ป้าอ้อน Aonna Norway นะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เป็นกำลังใจด้วยนะคะ คลิปนี้ป้าอ้อนพาเที่ยวเมืองสตาวางาต่อนะคะป้าอ้อนจะพาไปเที่ยว เกาะที่มีดอกไม้สวยๆนะคะ เป็นเกาะเล็กๆ อยู่ทางตอนใต้ของประเทศนอร์เวย์นะคะ คือเมืองสตาวางานะคะ จุดประสงค์ของนักท่องเที่ยวที่ไปเกาะนี้นะคะ เป็นเกาะดอกไม้ทั้งเกาะเลยนะคะ เป็นเกาะเล็กๆค่ะ แล้วก็นักท่องเที่ยวก็ไปทานอาหารที่นั่น ไปชมบรรยากาศที่นั่นนะคะ ใช้เวลาเดินทาง สิบห้า นาทีจากเมืองสตาวางานะคะ บัตร หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ เท่านั้นค่ะ ใช้เวลา ห้า ชั่วโมงนะคะ ในการอยู่เกาะและชมดอกไม้นะคะ ก็จะมีอาหารพร้อมนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรือมาแล้วนะคะ แล้วก็ขึ้นเรือไปกับป้าอ้อนนะคะ แล้วก็ชมดอกไม้สวยๆไปด้วยกันนะคะเพื่อนๆ อย่าเพิ่งไปไหนนะคะ ท้ายคลิปก็มีแต่สิ่งสวยงามมาฝากเพื่อนๆทั้งนั้นเลยนะคะ เที่ยวทั้งทีก็เที่ยวให้จบหลังบ้านนะคะเพื่อนๆ ขอขอบคุณทุกๆท่านที่เข้ามาเป็นกำลังใจนะคะ แล้วก็ชมขึ้นเรือไปกับป้าอ้อนนะคะ เมื่อเราลงจากเรือแล้วนะคะ พนักงานที่ดูแลสวนนะคะ เขาก็จะจัดพวกเราเป็นกรุ๊ปๆนะคะ กรุ๊ปหนึ่งประมาณก็สิบกว่าคนนะคะ เขาก็แยกย้ายกันไปทำงานนะคะ ไปให้ความรู้ในการที่พันไม้นี้มาจากไหน เอ่อ สวนนี้เริ่มทำตั้งแต่เมื่อไหร่นะคะ แล้วก็ใครเป็นเจ้าของอะไรประมาณนี้นะคะ ก็จะแบ่งกันเป็นกรุ๊ปๆแล้วก็สุดท้ายแล้วก็เราก็จะมารวมกันที่ห้องอาหารนะคะ เชิญชมไปกับป้าอ้อนนะคะ
Eh, med å introdusere meg selv. Eh, mitt navn er Eskil. Eh, jeg skal da eh, Ja, han må ikke komme for sent. <laughs> Kontra alle andre hager som krever veldig mye jobb eh, og vanning. Regelmessig vanning. Den planten bak her, den eh, har fått navnet fra en form. Den heter elefantøyra. Og så har vi eh, agaven, som dere ser bak dere, ga han sine to sønner, som var fem år. Eh, de fikk i oppdrag å plante tre tusen trær. Eh, det var ganske voldsomt når de kun var fem år. Barnearbeid på det i høyeste grad. Eh, neste år så eh, vokste tre Veldig fine, så vi kunne jo ikke bare ta vann, så vi måtte bygge en ny dam for å ta vannet fra. Men den ble jo fin, så da har jeg egentlig bare problemet fortsatt. Så nå har vi cirka tolv dammer her på denne øya.
Det tar seg til middag.
Det, det er det er hovedrett, det der.
Ja vel.
Jeg bruker det i Sverige til å spise. De koster veldig mye. For en koster cirka sytti tusen kroner, så
Ja vel. Hæ?
ja, ja, de er ganske dyre. Men det er litt, litt, litt fordi at de er avla frem, da.
Ja, det var en eksklusiv middag.
Eh, ja, det er veldig eksklusivt som eh, Um, de har cirka femti stykker av de, og som jeg sa, så er de veldig dyre. Eh, sytti tusen cirka per stykk. Um, men de er veldig fine. Eh, målet til japanerne med disse fiskene er jo å avle de frem slik at de har rødt på hodet og hvitt resten av kroppen er hvit, for å symbolisere det japanske flagget. Um,
สวนดอกไม้นี้นะคะ เป็นเจเนอเรชันที่สามนะคะ ของครอบครัวที่ก่อสร้างขึ้นมานะคะ ก่อสร้างขึ้นมาเป็นเวลา ห้าสิบ กว่าปีแล้วนะคะ คือรุ่นพ่อสู่รุ่นลูกค่ะ วิวธรรมชาติสวยงามมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ เป็นเกาะนะคะ ยิ่งตะวันตกดินก็ยิ่งสวยงามโรแมนติกมากเลยนะคะเพื่อนๆ ดอกไม้ในฤดูหนาวหรือดอกไม้ในประเทศหนาวนี้นะคะ เป็นการดูแลค่อนข้างจะยากนะคะ เท่าที่เขาอธิบายมานะคะ ทุกปีจะต้องมีการเปลี่ยนต้นไม้ และก็ทุกเดือนจะมีการเปลี่ยนดอกไม้ทุกเดือนเลยนะคะ ไม้นี้มีหลายชนิดนะคะ พันไม้นี้นะคะ มีเขาบอกว่าเกือบ สี่หมื่น กว่าชนิดนะคะ เพราะว่ามันเป็นพืชพันธุ์ไม้ของไอ้ประเทศฤดูร้อน ประเทศร้อนนะคะ แล้วก็ของทางอเมริกาใต้อะไรแบบนี้นะคะ ก็ฟังคำอธิบายก็จะได้ประมาณนี้นะคะ
Holde litt. I walk.
ส่วนมากจะเป็นไม้ยืนต้นนะคะ
I put already.
ถ้าเป็นพวกดอกไม้นี่ถึงฤดูหนาวเขาก็ตายแล้วเขาก็ปลูกใหม่อะไรประมาณนี้เนาะ เขาก็จะอธิบายว่าอย่างนี้นะคะ แต่ต้นกุหลาบส่วนมากจะขึ้นถาวรนะคะ แต่เขาตายหน้าหนาวก็จริงนะคะ แต่เขาจะขึ้นถาวร ถึงฤดูร้อนเขาก็จะกลับขึ้นมาอีกนะคะ ก็ชมไปเรื่อยๆกับป้าอ้อนนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเข้าห้องอาหารนะคะ แล้วก็เราก็ทานอาหารนะคะ เดี๋ยวป้าอ้อนก็จะพาเที่ยวต่อหลังจากทานอาหารกันนะคะ ป้าอ้อนบอกแล้วว่าเขาขายตั๋วแพงก็จริงนะคะ แต่เขามีอาหารดินเนอร์ให้ฟรีนะคะ ถึงไม่ดินเนอร์ เวลาอาหารกลางวันเขาก็อาหารจะคล้ายๆกันนะคะ ทุกท่านที่มาจะได้ทานอาหารด้วยในการที่เราซื้อตั๋วราคานี้นะคะ แต่เครื่องดื่มนั้นแยกต่างหากนะคะเพื่อนๆในแต่ละวันนี้นะคะ มีผู้คนเข้ามาประมาณ สี่ห้ารอบต่อวันเลยนะคะ แน่นทุกวันค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวป้าอ้อนขอเวลาทานอาหารก่อนนะคะ แล้วจะพาชมต่อนะคะ ขอขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามารับชมนะคะ ชมคลิป อี พี สอง ต่อไปนะคะว่ามีดอกไม้อะไรที่สวยๆสนุกกว่านี้นะคะ สำหรับคลิปนี้ต้องขอจบแค่นี้ก่อนนะคะ ไว้ต่อคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ เขาพาเราไปทานอาหารค่ะ ได้อาหารฟรีหนึ่งมื้อค่ะ ทั้งดื่มทั้งทานค่ะ